ความในในไทยโพสต์ เปลวสีเงินคนปลายซอย นี่วันนี้ว่าด้วยเรื่อง ปิยบุตรคลั่งหลังม็อบ เนี่ยบทความเปลวสีเงินคนปลายซอย คุณเปลวเนี่ยสะบัดปากกาเขียนเรื่องนี้ แล้วก็บอกว่า ทักษิณหมอบธนาธรหลบ ปิยบุตรรุก มีสามคนนะฮะ ทักษิณหมอบธนาธรหลบ ปิยบุตรรุก ยิ่งเห็นเพื่อไทยประกาศเป็นแกนนอน ไม่ขอเป็นแกนนำ เรื่องแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองในสภา ศาสดายุเด็ก ศาสดายุเด็ก จากรุก ยกระดับเป็นคลั่งอ่อนๆทำไมจะไม่คลั่งล่ะ ในเมื่อกุมารากุมารีที่ล้างสมองให้ล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ ผลเป็นว่าเชื่อคำยุศาสดาปิยบุตรแล้ว คุกเป็นแถวแถว ทำไมจะไม่คุกล่ะ ในเมื่อศาลท่านให้โอกาส ปล่อยแล้วปล่อยเล่าครั้งแล้วครั้งเล่า แทนที่จะได้คิด กลับเชื่อคำยุ แถมติดใจเงินไหลเข้าบัญชี โหมระห่ำย่ำยีกันซ้ำซาก คุกชั่วคราวจึงเป็นผลของกรรมที่ทำเอง อาศัยช่องทางสภาล้มเจ้า เหลว อาศัยช่องทางถนนก็เหลว ศาสดาหลอกเด็กทำไงดีล่ะ ก็ต้องอาศัยคราบนักวิชาการเลคเชอร์ทางคลับเฮาส์บ้าง ทางโพสต์เฟซ โพสต์ทวิตบ้าง ปั้นลีลาวาทกรรม ทั้งหลอกทั้งปลอบปลุก ให้เด็กไปติดคุกแทนในเกมล้มเจ้า ลองเปิดเพจคณะก้าวหน้า ภายใต้โลโก้ ปลอกแตกดูสิ ปลุกระดมล้มเจ้าเอากันตรงๆนะเช่น คุณเปลวก็โค้ดมาบางช่วง นะไม่ว่าพวกท่านจะโกรธเกลียดจะแค้นจะไล่ฟ้องคดีจะไล่ล่าพวกเขาด้วยนิติสงคราม จะสั่งการให้มาปราบปรามอย่างรุนแรงจะเอาพวกเขาไปขังให้หมดทุกคน ก็ไม่มีทางที่พวกเขาจะเปลี่ยนความคิดที่มีต่อสถาบันกษัตริย์ได้ ตรงกันข้าม ยิ่งทำกันแบบนี้ยิ่งผลักให้พวกเขาราดิคัลมากขึ้น จนข้อเรียกร้องปฏิรูปสถาบันกษัตริย์จะพัฒนา กลายเป็นข้อเรียกร้องแบบอื่นไป นี่คือคุณเปลวยกตัวอย่างมาที่มีการนำเสนออยู่ในเพจคณะก้าวหน้า สังเกตเห็นอะไรไหมเนี่ยคุณเปลวชวนคิดต่อ
ค่ะ
ทั้งหมดมีแต่ พวกเขา พวกเขาพวกเขา เวลาพูดเวลาวิเคราะห์สถานการณ์ เดี๋ยวพวกเขาจะอย่างนั้นนะเดี๋ยวพวกเขาจะอย่างนี้นะ นะ ไม่มีตัวเขา คือตัวปิยบุตรรวมอยู่ด้วยเลย ในปฏิบัติการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์มีแต่บอกว่าพวกเขาจะอย่างนั้นพวกเขาจะอย่างนี้เดี๋ยวจะยกระดับจากปฏิรูปกลายเป็นอย่างอื่นนะเอา radical นะอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ ออกมาพูดทุกครั้งทุกครั้งไม่มีตัวเขาร่วมอยู่ด้วยเลยเสมือนหนึ่งตัวเองเนี่ยอันนี้ผมเติมนะเสมือนหนึ่งตัวเองเนี่ยเป็นคนนอก ตัวเองเนี่ยอยู่บนหอคอยแล้วส่องกล้องดูการเคลื่อนไหว อ่าแต่สิ่งที่เขาพูดเนี่ยก็ถูกนำไปอ้างอิงแล้วหลายๆอย่างในม็อบที่เคลื่อน ก็อาศัยวาทกรรม หรือเส้นเรื่อง จากคำเล่าคำวิเคราะห์ของคุณปิยบุตรนี่แหละ นะทีนี้คุณเปลวสีเงินเนี่ยจึงบอกว่า วิธีการแบบนี้ นะหมายถึงว่าทุกขั้นตอนปิยบุตรเปิดทางรอดตัวเองไว้ล่วงหน้าเรียบร้อย ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น กูเปล่านะ พวกมึงโง่ทำกันเองต่างหากนะเช่นที่บอกว่า ก็จะยิ่งผลักให้พวกเขาราดิคัลมากขึ้นราดิคัลคือการล้มล้างชนิดถอนรากถอนโคน
อา ค่ะ
ปิยบุตรไม่กล้าใช้ในภาษาไทยด้วยหัวหมอ กลัวจะผูกมัดตัวเองชัดมากไป จึงเลี่ยงใช้ภาษาอังกฤษว่า radical พวกเขา radical เจตนาที่บ่งบอกคืออะไร คุณเปลวบอกว่าคือ พวกมึงล้มล้างสถาบันชนิดขุดรากถอนโคน ส่วนพวกกู ไม่เกี่ยวเว้ย เห็นไหมเปิดทางถอยให้ตัวเองเสร็จสรรพ นี่คือตัวอย่าง คุณเปลวบอกว่าเป็นตัวอย่างที่ชี้ให้เห็นความชาญฉลาดของนักกฎหมาย ที่ให้คน ไปติดคุก บางส่วนไปตาย ถ้าชนะ ข้าเป็นเจ้าส่วนพวกเองเป็นวีรบุรุษวีรสตรีประชาธิปไตย แต่ถ้าแพ้ล่ะ ถ้าแพ้พวกเองเป็นโจร ส่วนข้าก็ยังเป็นรองศาสตราจารย์ดรปิยบุตรผู้เชี่ยวชาญกฎหมายมหาชนตูลูสมีเมียอยู่ฝรั่งเศส แล้วดูการปลุกลีลา เหยียบสถาบันให้ต่ำแต่ทำเป็นยกให้สูง คือคุณปิยบุตรก็จะมีวาทะนะเพื่อปกป้องสถาบันเอาไว้อย่างนั้นอย่างนี้นะแต่คุณเปลวอ่านว่านี่คือการเหยียบให้ต่ำ แต่ทำเป็นยกให้สูง การปฏิรูปสถาบันกษัตริย์คือความจำเป็นของยุคสมัยเราหลีกหนีไม่ได้อีกแล้ว เราร่วมกันปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เพื่อรักษาสถาบันกษัตริย์ เพื่อให้ประเทศไทยยังคงเป็นราชอาณาจักรไม่ใช่สาธารณรัฐ เพื่อรักษาประชาธิปไตยให้คนทุกคนได้มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันเนี่ย จะเห็นว่าปิยบุตร กั้นม่าน กั้นม่านยุให้คนอื่นทำตัวเองไม่กล้าออกมาทำหรือมานำเองเลย คุณเปลวสีเงินบอกว่าผมสงสารนักศึกษา ตอนรวมพวกรวมหมู่มันคึก ตอนตัวใครตัวมันขวัญกระเจิง
ค่ะ
แต่ยังไม่สายที่จะสะบัดจมูกให้พ้นสายตะพายปิยบุตร แล้วก็โค้ดคำพูดอของคุณ อิสระ นะอิสระเจียมนะ นี่ บอกว่าฉันเคยเกลียดคังเกลียดชังและคิดโค่นล้มสถาบันกษัตริย์ ฉันสนใจอ่านหนังสือพิมพ์ตั้งแต่อยู่ป สี่ พมศหนึ่งร่วมทำกิจกรรมการเมืองกับนักศึกษาในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และเข้าป่า ตอนเรียนมศสามด้วยความโกรธแค้น การฆ่าหมู่หกตุลาหนึ่งเก้า เครียดแค้นในหลวง นะ ไปเข้าใจว่าสั่งฆ่ามุ่งมั่นจะกลับไปกรีดเลือดมันล้างลานโพ ยิ่งเข้าร่วมกับพคทยิ่งได้รับการปลูกฝันว่าสถาบันกษัตริย์คือศักดินาใหญ่อย่างนั้นอย่างนี้นะความเชื่อนี้ฝังแน่นหลายสิบปี แต่พอออกจากป่ามาทำงาน ก็มักจะมีเรื่องบอกเล่าเกี่ยวกับในวังให้ได้ยินอยู่บ่อยๆนะยังมีเรื่อง เอ่อกรณีการก่อการร้ายในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่สงบไปหลายปีแต่กลับมาปะทุขึ้นอีกสมัยรัฐบาลทักษิณ ข่าวลือ นะบอกอย่างนั้นอย่างนี้ก็พยายามที่จะใส่ร้ายไปที่วังอีกพูดง่ายๆนะซึ่งไม่มีหลักฐานอะไรเลยไม่มีที่มาที่ไปอะไรเลยแล้วแบบนี้เยอะมาก จนเมื่อสนใจศึกษาพุทธศาสนา นะ ได้มีพระอริยสงฆ์ท่านหนึ่ง กล่าวไว้ กล่าวถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นพระราชาที่ทรงทศพิธราชธรรม ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ที่กำลังบำเพ็ญเพียรเพื่อการหลุดพ้นในภายภาคหน้า จึงสะกิดใจ นะแล้วได้ตามดูรายละเอียดได้ตามศึกษาพระราชกรณียกิจ ดูข้อมูลอีกด้านหนึ่ง นะ ได้พบความจริงใจของในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่ทรงรักห่วงใยประชาชนและรักชาติ เช่นเดียวกับบุรพกษัตริย์พระองค์อื่นๆในราชวงศ์จักรีที่มีบทบาทในแต่ละช่วงประวัติศาสตร์ชาติไทย ดูพระราชกิจทั้งหลาย เศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ข้อมูลอีกด้านหนึ่ง ของเหตุการณ์หกตุลา ไม่ไปฟังแต่ด้านเดียว
ค่ะ
ข้อมูลอีกด้านที่ฉันไม่เคยรับรู้มาก่อน ไม่รับรู้เพราะไม่เปิดใจเรียนรู้ อ่านแต่ข้อมูลของนักวิชาการที่ต่อต้านสถาบัน นี่สำคัญนะ ไปอ่านแต่ข้อมูลของนักวิชาการกลุ่มที่ต่อต้านสถาบัน ถ้าในหลวงรอเก้าทรงมีอำนาจเหนือการบินไทยเหนือการเมืองไทยฉันคงไม่ได้ยินอาจารย์ยักษ์ อาจารย์ยักษ์ก็คืออาจารย์วิวัฒน์ศัลยกำธร ประธานสถาบันเศรษฐกิจพอเพียงประธานมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติ บน ว่ารัฐบาลไม่จริงใจทำเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรอเก้าเคยตรัสกับอาจารย์ยักษ์ว่าผลักดันปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงยาก สะท้อนอะไรสะท้อนว่าถ้าพระมหากษัตริย์มีอำนาจแล้วใช้อำนาจเองจริงเนี่ย จะมาบ่นทำไม
ค่ะ
ถ้าเป็นเหมือนที่คนเขากล่าวหาว่าพระมหากษัตริย์นี่แทรกแซงทำโน่นทำนี้ จะมาเกิดแบบนี้ทำไม ป่านนี้บ้านเมืองไปอีกแบบหนึ่งแล้วนะ ฉันเชื่อว่าถ้าสถาบันกษัตริย์มีอำนาจยึดกุมการเมืองไทยได้จริงๆอย่างที่ถูกโจมตี ประเทศไทยต้องเจริญรุ่งเรืองกว่านี้มาก พระสกนิกรไทยจะต้องมีความเป็นอยู่ที่ดีกว่านี้อย่างแน่นอน แต่สิ่งที่สถาบันกษัตริย์มีอำนาจนอกจากอำนาจตามรัฐธรรมนูญผ่านทางผู้สนองพระบรมราชโองการแล้วอำนาจที่ยิ่งใหญ่ของสถาบันคือ บารมีที่ประชาชนรักเทิดไว้เหนือเกล้าเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนไทย นี่คือบารมีที่สั่งสมมาหลายร้อยปีของบุรพกษัตริย์ไทยเป็นบุญญาธิการที่ฝ่ายคิดร้ายต่อประเทศไทยเกรงกลัวและมุ่งทำลาย นี่คือความจริง ที่ผู้คิดโค่นล้มสถาบันกษัตริย์ต้องเข้าใจมากกว่าอคติที่มองอย่างเหยียดหยามหมิ่นแคลนว่า ประชาชนไทยถูกครอบงำถูกล้างสมอง เป็นพวกถูกปกครองคิดไม่เป็น เพราะอคติที่ครอบงำจิตใจแบบนี้เองจะไม่มีวันเข้าใจถึงความจริงของรากเหง้าและวัฒนธรรมไทยในเรื่องสถาบันได้เลย ไม่ว่าสถาบันไหนถ้าไม่ปรับตัวและไม่เป็นประโยชน์ต่อสังคมสถาบันนั้นๆย่อมต้องล่มสลายไปตามกฎอนิจจัง สถาบันกษัตริย์เช่นกัน แต่สถาบันกษัตริย์ไทยปรับตัวมาตลอดจากอดีตจนถึงปัจจุบัน จึงไม่ใช่สถาบันกษัตริย์ในอดีตเมื่อร้อยปีหรือหลายร้อยปีก่อนอย่างที่มีการให้ร้ายว่าล้าหลังซอมบี้ไดโนเสาร์ เห็นไหมนี่คือบางส่วนบางตอน นะที่คุณเปลวสีเงินเนี่ยโค้ดมานะ สุดท้ายเนี่ยจึงบอกว่า ท่านคงอยากอยู่กับความคิดตัวเองสักพักมากกว่านะฉะนั้นผมจะไม่รบกวนขอจบ นะฮะ นี่คือบางส่วนบางตอน ตอนท้ายเนี่ยคุณเปลวทิ้งท้ายด้วยคำพูดว่า พระคุณเจ้าท่านหนึ่งกล่าวไว้ว่า ความเข้าใจอัจฉริยภาพในจริยวัตรของพระมหากษัตริย์ต้องอาศัยการเรียนรู้และน้อมรับ ผู้ใดมีจิตอกุศลมีอคติเป็นที่ตั้ง ก็ยากที่จะท่องแท้ได้ นะ ท่านคงอยากอยู่กับความคิดของตัวเองสักพักนะ จากการที่ได้ข้อมูลเหล่านี้แล้ว คุณเปลวก็ทิ้งท้ายเอาไว้นะครับ นี่ล่าสุดนะเป็นบทความ เปลวสีเงินคนปลายซอยปิยบุตรคลั่งหลังม็อบ
ค่ะ
นะ